สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้เวลา สิบเจ็ดจุดสี่เจ็ด นะเกือบเกือบหกโมงเย็นแล้วนะครับผมวันนี้ก็คือมาที่ห้องสมุดนะครับ ตรงแบงค์ชาตินะ แต่เนี้ยเสร็จละเดี๋ยวผมจะ พาเพื่อนๆนะครับ เดินขึ้นสะพานพระรามแปดนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ฝั่งพระนครนะครับ เดี๋ยวจะข้ามไปฝั่งนู้นนะ ต่อทางนี้ก็คือเดี๋ยวผมจะต้องเดินออก ของศูนย์การเรียนรู้นะครับ จะเป็นประตูตรงนี้นะ แล้วค่อยเดินมาทางนี้ทีแล้วก็ขึ้นกะว่าเดี๋ยวจะลองขึ้น สะพานทางด้านซ้ายนี่ก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวขากลับอาจจะกลับอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ได้ยินเสียงเพลงเหมือนเต้นอาราบิกนะฮะ แต่อยู่ฝั่งนู้นนะฝั่งธนนะครับ อีกฝั่งหนึ่งของสะพานพระรามแปดนะ ตรงนี้น่าจะเป็นทางสำหรับ เข็นจักรยานป่ะเพื่อนๆ น่าจะใช่เนาะ อ่าพอถึงชั้นนี้เหมือนจะเป็นชั้นกลางนะครับ ก็ จะมีแบ่งซ้ายขวานะ ผมไปทางซ้ายก่อนนะครับ โอ้แดดยังร้อนอยู่เลย ผมคงได้เคารพธงชาติบน บนสะพานแน่เลยนะ <laughs> ตอนนี้ใกล้หกโมงละ อันนี้น่าจะเป็นไฟสปอตไลท์นะ <laughs> ผมน่าจะอยู่ถึงมืดหน่อยนะฮะ เนี่ยเคารพธงชาติแล้วครับเพื่อนๆ ตอนนี้หกโมง แต่ผมอาจจะไม่ตรงนะหกโมงหนึ่งนาทีนะครับ เรือเขากลับเขากลับลำนะครับ <laughs> ไม่ถึงสะพานพระรามแปด ต่อด้วยเรือ My Smart Ferry เลยนะฮะ สวนกับเรือสำราญพอดีแล้วนะครับ อ๋อที่นี่มีแอโรบิกด้วยนะครับข้างล่าง เดินลงกันนะครับ โอ้ลมเย็นดีจัง ว้าว ข้างล่างนี่ก็มีคนมานั่งนั่งเล่นเนาะนั่งรับลมนะครับ เอ๊เห็นบอกว่าแถวนี้มีร้านหมูกระทะแต่ไม่แน่ใจ เห็นทุกทีเขาจะเหมือนจะนอนนั่งกินตรงนี้เลยนะฮะแต่ผมวันนี้มาผมไม่เห็นนะครับตอนนี้ก็หกโมงกว่าแล้วนะ หกโมงสิบห้าแล้วนะครับ อ่ามีบาร์บีคิวด้วยนะครับไม้ละสิบบาท อ่าลองท้องนะครับเดี๋ยวกินนั่งกินรับลมนะครับตอนเย็นนี่ ได้น้ำเขียวกับบาร์บีคิวมานะครับ นี่ครับเพื่อนๆตอนนี้อ่าเปิดไฟแล้วนะ อืม สิบแปดจุดห้าหก นะ ไฟบนสะพานพระรามแปดเปิดแล้วนะครับสีเหลืองเลย เราขึ้นสะพานกันนะครับ พูดถึงก็มีที่จอดรถพอสมควรนะครับแต่ต้องลุ้นเอาเองเนาะใต้สะพานนะครับ โอ้ลมเย็นสบายเลยครับเพื่อนๆนี่ผมขึ้นมาอีกฝั่งหนึ่งนะ ตอนมานี่มาอีกฝั่งหนึ่งฝั่งนู้นนะครับ ลมเย็นสบายๆเลยครับตอนนี้เวลาประมาณทุ่มหนึ่งนะครับทุ่มสองนาทีนะ ถือว่าโอเคเลยล่ะคนก็ไม่เยอะนะแต่คนส่วนใหญ่ก็จะเป็นเหมือนมาออกกำลังกายนะครับ ให้ดูรอบๆนะ นี่ผมกำลังจะเดินกลับฝั่งแบงค์ชาตินะครับผม โอเคครับทุกคนตอนนี้ผมก็เดินกลับมาฝั่งแบงค์ชาติแล้วนะครับ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะสวัสดีครับ บ๊ายบาย